เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกข้อดีของรถบิ๊กฟุตนะครับ อืม ข้อดีของมันมีหลายอย่าง นี่เห็นไหมทุกคนเนี่ย นี่ข้อดีนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ นี่ ก็กด reset ไป นี่วัดได้ทุกคน คือข้อดีของมันก็แบบมีหลายอย่างมากนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะขับชนตรงนี้ให้ดู ดูนะครับ นี่ เห็นไหมทุกคนอย่างกับโปร นี่นะครับ นี่ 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 เกินอ่ะทุกคน เออ แบบรถบิ๊กฟุตมันโหดๆอ่ะ เออ รถบิ๊กฟุตมันโหดกดลง เอาไม่ติด เดี๋ยว ผมว่ารถบิ๊กฟุตนี่น่าจะเป็นบั๊กอยู่นะ นี่เห็นไหม นี่นะทุกคนเห็นไหม มันน่าจะเป็นบั๊กอยู่ ก็ขอให้ จี เอ็ม แก้ด้วยนะครับ อืม เดี๋ยวเราจะไปขับกันต่อเลยนะ เราจะลงมาฝั่งนี้ อ้าว ก็ขับกันต่อเลยนะครับ อืม นี่เห็นไหมทุกคน มันสามารถผ่านได้ทุกอย่าง อ้าว ผ่านไม่ได้ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย